ช่อง sudtima Channel สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกๆคนเสาวรสค่ะพี่น้อง
อิหยังเฮ็ดเด็ก
พามาตอยเสาวรส มื้อนี้ปีนท้องปลายใหม่อีกแล้ว อยู่สูงค่ะพี่น้อง อยู่อย่างสูงเลย สิพามาชมบรรยากาศ ข้างหลังเป็นทุ่งนาค่ะ ทุ่งนา
อุ่นอ่ะ
ถ่ายบรรยากาศให้มึงค่ะ
เตรียม
ทางนี้ก็เป็นต้นมะฮุ่งค่ะ นี่ค่ะพี่น้องที่เก็บได้ ซอยที่มาเก็บได้นะคะ ได้ ส่ำนี้อะพี่น้อง ค่ะมีจำนวนงามๆ นี่ค่ะพี่น้อง ลูกมันออกมาก็จะประมาณนี้ อันนี้ปลูกธรรมชาติค่ะ ปลูกธรรมชาติ ปลูกไว้กินซื่อๆ เนี่ย ก็ลูกประมาณจั่งซี้ ประมาณนี้ มันมีสารเคมีค่ะ ปลูกโดยธรรมชาติ ปล่อยธรรมชาติเลย ก็เลยลูกประมาณนี้ สวัสดีค่ะพี่น้อง พบกันที่กาวบานๆกับสายสารทงกุลาช่อง sudtima Channel ค่ะ ค่ะ หลังจากที่หนูพาไปพาไปเก็บแล้วเนาะ เสาวรสเนี่ยที่หนูพาไปเก็บมาแล้ว ที่คลิปคลิปคลิปข้างหน้าที่หนูพาไปเก็บมาแล้วประเทศนึงสิพามากินค่ะ หนูถ่าจนมันสุกแล้วเลยสิมาพามากินต่อ นะคะ มาลองซิมเลย เสาวรสเก็บมาจากหลังบ้าน <laughs> ค่ะ มาลองซิมมึงเลยนะคะเดี๋ยว ลองมันก่อน หอม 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 อืม นี่ค่ะ สุกแล้ว อืม นี่เสาวรสกับมะขามค่ะ เนื้อมันข้างใน หนูอยากกิน เพิ่นพาเพิ่นว่ากินจั่งซี้นะ เอาเกลือใส่ เอาแบบนี้เลยเด้อค่ะ อันนี้ อือหือ อีกตัวหนึ่ง ตอนหนูเก็บมายังสดๆอยู่นะคะ มัน มันท่านสุก หนูก็เลยต้องผ่ามันสุกก่อน ตอนนี้มันสุกแล้ว โอ้ย น้ำลายแตก เนี่ยพี่น้องมันเนี่ย อือหือ อืม ค่ะ อืม อืม หวานพี่น้องผสมเนี่ย น้ำตะโบกมาแล้ว ค่ะอีกหนึ่ง เนื้อหลายๆเลยค่ะเนื้อย่างหลายเลย ค่ะ เห็นปะ อืม อืม แซ่บอ่ะ อืม สำเร็จไปแล้วหน่วยหนึ่ง รอบอีกหน่วยค่ะพี่น้อง อืมยังจะเห็น มานี่เนาะ อย่าบาดมือคนเด้อ เอ้ยงานเจ็บแล้ว อืมค่ะพี่น้อง เนื้อย่างหลายเลยค่ะ อือหือ เนื้อเน้นๆเลยพี่น้อง เสาวรส ปลอดสารพิษตามธรรมชาติเลยค่ะ ค่ะอือหือ เนาะ เนื้อย่างหลายเลย อืม เนื้อนี่ออกสมนิดนึง มันทันลืมต้นดี โรย โรยพริกเกลือค่ะ อือหือ ตอนแรกว่าสิก้อยใส่ถ้วยเอาสิล่ะ ได้รสชาติดี นี่ค่ะพี่น้อง อือหือ อืม อืมพี่น้อง เนื้อย่างหลายเลย ปลูกเองตามธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะมันขึ้นตามธรรมชาติ ไม่ได้ไม่ได้บำรุงหยังอยู่หลังบ้าน อืม อืม หมดไปหนึ่งโบก อีกหนึ่งโบกค่ะพี่น้อง มันใส่พริกเกลือให้มึง แซ่บอ่ะ ค่ะพี่น้อง คนให้มันเข้ากัน มันสิแซ่บที่สุดเลย ค่ะพี่น้อง โบกใหญ่ๆ มึงหน่วยหน่อยๆแต่เนื้อหลายมากเลยพี่น้องเลย อืม แซ่บพี่น้อง นี่มาล้อมมะขาม ต่อ เก็บเองกินเอง เก็บเองกินเองนักเลงพอนะ อืม ก่อน แซ่บกับพี่น้อง ค่ะสำหรับคลิปนี้ผู้ใดมักกะกดไลค์ถูกใจกดแชร์เลยค่ะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนตุ้งตุ้งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆที่สาวอีสานอัปโหลดลงเสด็จเมืองก่อนไผ่เนาะค่ะ แล้วก็ผู้ใดมี คำแนะนำหยังก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปให้ได้เด้อค่ะ คลิปหน้าให้สาวอีสานมากินหยังสู่มึงกะคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เด้อค่ะ แต่สารอีสานสิ พามากินสู่มึงค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง หน่วยหน่วยงามมากเลย ค่ะ